เอาละครับตอนนี้มาต่อกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำนี่ครับจากถุงผ้าตรงนี้นะฮะเราทำให้มันกลายเป็นชั้นวางของนะครับ เริ่มต้นจากตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกก่อนนั่นคือบริเวณหูของถุงผ้านะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นที่สองคือกางออกมานะครับปึ๊บนะฮะ เราจะตัดตามแนวนี้ครับปึ๊บเพื่อพับนะครับด้านข้างลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำฐานทั้งสองด้านกันนะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับมา พอเราได้กระดาษนะครับใน ขนาดที่เท่ากับตรงที่เราต้องการแล้วนะครับก็นี่ครับนำมาสอดใส่ไว้ตรงนี้นะครับปั๊บนะฮะเสร็จแล้วพับอย่างนี้ครับ ขั้นต่อไปคือการเย็บนะครับเย็บด้านข้างตรงนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแบบนี้นะฮะ ท้ายเราจะมาทำให้ชั้นนี้ใส่ของได้เยอะขึ้นด้วยกันครับเพิ่มตรงกลางนะครับตรงกลางนี่ก็คือเราก็ใช้ส่วนที่เหลือของถุงผ้าใบนี้นะครับมาเย็บปิดกับนี่ครับกระดาษล้างด้านในนะครับ เย็บตรงกลางครับให้ติดกันอันนี้ต้องใช้ได้เยอะหน่อยนะครับเย็บให้มันแน่นหนาหน่อยเพราะว่าตรงนี้ต้องรับน้ำหนักของของที่เราใส่นิดหนึ่งนะครับ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับเรามาต่อกันที่นี่ครับของที่เราตัดทิ้งไปนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับหูอันนี้นะครับเอามาตัดนะครับใช้ทำเป็นหูของส่วนนี้นะครับเพื่อเอาไว้แขวนกับข้างฝาเวลาที่เราแขวนของจะได้สะดวกนะครับตัดออกมาเลยไม่ต้องยาวมากนะครับ แค่นี้พอ เราก็จะเย็บตรงนี้ติดกันนะครับแล้วก็นำมาเย็บติดกับตรงนี้ครับ พอเย็บอันนี้เสร็จแล้วนะครับนำวัสดุชิ้นนี้นะครับมาติดกับอุปกรณ์ของเรานะครับแล้วเย็บติดกันให้แน่นหนานะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ต้องรับน้ำหนักเหมือนกันนะครับ นำของที่ต้องการมาใส่แล้วก็นำไปแปะไว้ที่ข้างฝาได้เลยแบบนี้ครับ
โอ้โห ไอเดียของ อี คิว นะครับถุงพลาสติกธรรมดาธรรมดานะครับมาเป็นช่องหรือชั้นสำหรับแขวนอยู่ในห้องน้ำได้เนี่ยผมว่ายอดเยี่ยมไปเลยครับเพราะนี่กันน้ำได้ด้วยนะเนี่ย
ครับ ใช่ดีมากเลยนะครับนี่ก็เป็น
โอ้โหพี่วุ้นเจอคนแย่งงานแล้วสิเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้เนี่ยก็ไปจำเข้ามาอีกทีนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมีไอเดียเจ๋งๆหรือว่าปรี๊ดปรี๊ดกับผมนี่นะครับสามารถจะส่งเข้ามาบอกเราได้เลยนะครับที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท DEC MEDIA ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือว่าที่ Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โชว์รูม TV นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะได้ไอเดียแปลกๆมาอีกนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งเรื่องครับที่เราน่าจะแบบว่าตามกระแสกันในเรื่องของงานอีเวนต์พี่ตุ้มครับไอเว็บไซต์ที่ผมบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ
Event When Where นี้พี่ตุ้มได้ไปลอง search ดูหรือยังครับพี่
โอ้โหตรงนี้ตอบโจทย์พี่ได้มากเลยเพราะว่าอีเวนท์ที่ไหนเนี่ยเราอยากจะเข้าไปดูเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปหาเรื่องราวต่างๆของมันได้นะครับ
ครับ ครับ ครับผมเร็วๆนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีนะครับบริการเป็น เอส เอ็ม เอส Alert นะครับสมมติว่าคุณตั้งไว้ว่าสมมติว่าพี่ตุ้มชอบเฟอร์นิเจอร์
ครับ
พอมีงานเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ทุกงานเขาจะส่งมาว่าเฮ้ยวันนี้มีที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างนะครับบางทีเนี่ยอาจจะมีงานเจ๋งๆผมนี่จะไปสมัครเรื่องของ gadget ถ้ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมีอีเวนต์เนี่ยผมจะรีบไปเลยนะครับ
ครับอืมดีมากเลยครับนี่สะดวกมากทีเดียวนะครับอืม
ใช่ครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับแอสไซพระรามสี่โดย
ครับ
เอ พี นะครับแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆของเรานะครับ ซี พี เอช Chef แล้วก็ มี หกสิบ ครับ
ครับและสำหรับสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับโชว์รูมนะครับเราจะไปทำการออกแบบร้านกาแฟครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าใครอยากจะมีความฝันว่าจะมีร้านกาแฟของตัวเองนะครับ
น่ารักน่ารักนะฮะแบบนี้
ไอเดียคราวหน้าเนี่ยครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนหมดเวลาลงแล้วครับพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับแล้วเจอกับพี่วุ้นนะคร
ครั
บพี่วุ้นัมาด้วย
บสวัสดีครับ